สวยทุกคน
ร้อนร้อนร้อนอ่ะ
ไม่เอาใช่ไหม ถ่ายดีๆนะ
ใครที่ยังไม่ได้บูชานะครับมาบูชากันได้นะครับ เหลืออีกไม่กี่ใบแล้วเหลืออีกไม่กี่ใบแล้วนะครับ
โอ้ยเหยียบเท้าค่ะ
เริ่มเป็นส่วนหนึ่งของไฮไลท์ของเราครับ สามารถไลฟ์ ส่งไปเลยนะครับแชร์ไปได้ด้วยเลย ตอนนี้ส่งไปเลยนะครับส่งไปได้เลย
ส่งไปเลยครับส่งไป ครับ นะครับโอ้โห ดูนะครับ
ต้องส่งนะครับ วางเลยครับวางวางไปอันนึงเลยครับ
เฮ้ยเดินดีๆเดินดีๆ
ล้มไปทางโน้นดิลอยอ่ะ
เอาอันนั้นเป็นยังไงอะไม่แล้วเหรอ มันร้อนมาก <laughs> ไม่ไหว ร้อนมาก
เหรียญนี้ไม่ทันลงน้ำเลยเก็บก่อน
ขอไปหน่อย
ไปก็ได้ฮะขับเรือมาอยู่ตรงปลายหางนาครอได้ครับ ถ้าเป็นเด็กนี่เก็บ
หายน้อยน้องเรียกไหม
ถ้าเป็นเด็กนี่
ตอนนี้พิธีเปิดนะครับเปิดแล้วนะครับ พุทธ จันทร์นะครับวิ่งไปชนพระจันทร์แล้ว สวยสดงดงามมากครับ
จุดพลุไล่
ครับไล่จันทรุปราคา
มีแล้วกู้มันแปลง
จะได้โชคดี จะได้โชคดี
อ้าวหมดแล้วเหรอ
บูชากระทงสายได้เลยนะครับ
เชิญครับเชิญครับ
ใกล้ถึงเวลาแล้วนะครับ
หมดแล้วเหรอ
จะลงมาแล้วนะครับ
โอ้ตอนนี้เตรียม
อ้าวหมดแล้วเหรอ
งบน้อยปีนี้งบน้อย
วันขโมงเลย
เชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับ ใครยังไม่ได้บูชากระทงสายนะครับใกล้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะไม่ได้นะครับต้องไปเป็นปีหน้าแล้วนะครับ
วันเพ็ญเดือนที่สองแล้วนะครับ เห็นตากระยาย ทำนาสองคนอยู่นะครับคน
เชิญเลยเชิญเลยนะครับ
ยายกับตาทำนาสองคนนะ
เชิญบูชากระทงสายนะครับไฮไลท์ของงานของวัดคุ้งตะเภานะครับ
ครับ อยากได้หันหน้าไปทางพญานาคนะครับหันหลังหันหลังจะได้เห็นพญานาคด้วยนะครับ ครับ เอาเชิญครับเชิญต่อกันให้เป็นต่อให้ต่อยาวไปจนถึงโน่นนะครับ ไฟ ที่ตั้งเอาไว้นะครับประมาณสามร้อยเมตรนะครับ มีตอนนี้มีเจ้าหน้าที่นะครับมีเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ เอาเจ้าหน้าที่นะครับทางด้าน ปล่อยกระทงสายนะครับพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วให้สัญญาณด้วยนะครับ เอาขอเชิญประชาชนนะครับขยับไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ถึงนะครับ ขยับไปนะครับขยับไปตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับ อ่าขอเชิญครับขอเชิญ ท่านที่มาแล้วนะครับขอเชิญเลยครับ ต่อกันเป็นจนถึงโน่นนะครับอีกสามประมาณสามร้อยเมตรต้องใช้คนหนึ่งพันคนนะครับชนะเลิศการประกวดนะครับอ่า ครับ ขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญครับ นำโดยนะครับท่านแพรศิริทรัพย์จินดานะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับท่านลุงศักดิ์แก้วประเสริฐนายกเทศมนตรีตำบลคุ้งตะเภา
ยิ้มหวานๆหน่อยยิ้มหวานๆอย่าเดินเร็วเดี๋ยวหกล้ม
นางนพมาศนางสาวนพมาศ นางสาวนพมาศไปลอย ไปลอย
อ่ะที่ไปที่เดิม
แถวเข้าแถวด้านหน้ายังว่างนะครับตรงไหนว่างแทรกเข้าไปได้เลยนะครับ ข้างหน้ายังว่างเลยนะครับไปได้เลยครับ
ลอยกระทงสายที่ตำบลที่วัดคุ้งตะเภานะคะ
ไปเลยนะครับสามารถเข้าแถวได้เลยนะครับทางเหนือยังว่างนะครับ ลำเลียงกระทงไปเลยนะครับ
สมาชิก
พอก่อนนะครับพอก่อนพอก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทุกคนถึง
อ่ากำลังไลฟ์สด ไงล่ะ มากี่คนเนี่ย ไม่ไม่ได้ถ่ายนี่กำลังไลฟ์สดอยู่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาถ่ายให้เดี๋ยวขึ้นมาถ่ายให้ขอลงไปข้างล่างแป๊บ ธงสายนะคะที่วัดคุ้งตะเภาค่ะครั้งแรกของของจังหวัดอุตรดิตถ์ก็คือว่าก็ว่าได้นะคะ ขอไปหน่อยนะคะ
ตากล้องมืออาชีพมาถ่ายซิ
เอ้าโทรศัพท์อยู่ไหนอะที่ซื้อมาถ่ายวิดีโออะ
ตากล้องมืออาชีพมาถ่ายซิ
โทรหาเนาะ ไม่ต้องโทรถามแกดิเอาแค่ครึ่งหนึ่งพอไหม
ว่าไปถ้าจับไปจุดไปดีกว่าถ้าว่าไปจุดทิ้งไว้
สองพันก็พอไหม
แล้วล็อกก่อนล็อกก่อน เอาเดียวอะ
กระทงสายที่วัดคุ้งตะเภานะคะ
โต๊ะโต๊ะหมดนี่ยังพรุ่งนี้
กระทงสายนะคะที่วัดคุ้งตะเภาค่ะลำเลียงไม่ทันแล้วค่ะเยอะ เยอะมาก ค่ะลอยกระทงสาย โอ้ยโอ้ย
บอกว่าเอาไว้ใช้ตอนไฟดับบ้านไง ไฟดับไม่ไฟก็น้อย
ไม่ต้องหมดมั้ง หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ยเยอะเลย
ปีนี้วัดคุ้งตะเภา จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ลอยกระทงสายน้องเล่นเล่นก๊อกกะโลง คนเมืองคนห้องก๊อกก๊อกกะโลงหรือว่ากะลามะพร้าว เอาขี้เทียนใส่ในกะลามะพร้าวนะครับนี่ <coughs> อันนี้เป็นกระทงสายอันนี้ ปีนี้ปีแรกนะครับโน่นองค์พญานาคอยู่โน่นนะครับ องค์พญานาคอยู่โน่นนะครับนะ ปีนี้คุ้มตะเภาจัด เป็นปีแรกนะครับคนบอกว่าปีแรกของการลอยกระทงสายนะครับ อืม ได้มาเอี่ยวมาสัมผัสเห็นนะครับ ลอยกระทงสายนะครับ ข้างล่างนั่นก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ คอยที่ประคองประคับประคองนะครับยื่นสืบต่อกันไปนะครับ
สนุกกันที่วันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง เที่ยวเขาอยู่เด้อ กันแล้วขอเชิญน้องแก้วมาเล่นลำวง ลำวงวันลอยกระทง ลำวงวันลอยกระทง
เป็นสายเลยนะครับกระทง กะลามะพร้าวทำจากกะลามะพร้าวนะครับ กระทงสายครับปีนี้คุ้งตะเภา จังหวัดอุตรดิตถ์ครับนี่กระทงสายของจริงเนี่ย
สายของจริง
คนยืนเรียงต่อคิวมาเป็นสายเลยนะครับข้างล่างนี่ก็จะมีเจ้าหน้าที่ยืนรอนะครับ กระทงนี้เป็น กะลานะครับเป็นรูปกะลาเป็นกะลานะครับหล่อเทียน ท่านใดที่มีเงินก็ใส่เงินไปเสื้อสะเดาะเคราะห์นะครับ นี่เดินมาเป็นสายมาเป็นครึ่งกิโลเลยนะครับจากต้นทางนู้นไฟสีเหลืองๆนู่นนะครับ เดินเสิร์ฟมากันต่อมาเป็นสายเป็นสายนะใช้คนยืนนะครับสืบมานะครับนี่เขาเรียกกระทงสายครับ
มาต่อ ขาช่วงขาช่วง
มันยังไม่ต้องหรอกมันอยู่นี่เต็มโต๊ะอีกเต็มโต๊ะเลย
ไปแล้ว ไม่กระทงสายไปแล้วเริ่มไปแล้วนะคะ
สายของเรามีเป็นหมื่น
เอ้า
อ่ะน้องนับหน่อย
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับโอ้โห
ไปแล้วไปถึงพญานาคแล้ว
สองหมื่นใบแล้วเนี่ย
ขอ ขอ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 เสียงธรรมดานะครับ ขอเสียงธรรมดาเลยนะครับเพราะว่า เปิดเพลงผมก็ฟังไม่รู้เรื่องนะครับขอขอไปด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยเปิดเพลงนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยเปิดให้เต็มที่เลยนะครับ
เขียนชื่ออะไรชื่ออะไรนามได้เลยนะเขียนรายชื่อรายนามเรานะลงไปบนลูกนะ บนโคมไฟลอยฟ้านะอันนี้เก้าสิบเก้าบาทนะเก็บไปอ้าวโมทนาสาธุนะอาบอกให้ติ๊บด้วยว่างั้นนะ <laughs> ให้หนาลูกละเก้าสิบเก้าบาทหนาลูกละเก้าสิบเก้าบาทเราแขวน